ด้วยมีอะไรบ้าง โอ้ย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 โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนมเพียบเลยอะโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยแอลมอนด์เผ็ดแน่เลย
แล้วก็อันนี้
อันนี้เป็นเยลลี่น่ากินมากเลยแม่โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่โอ้มันเป็นสีสี น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ไหนใส่ดิใส่ตาดิอุ้ย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
โอ้ยแม่โอ้ไปไหนอะดึกแล้วนะ ไปไหนกันเนี่ยโอ้มาซะดึกเลย โอ้โห โอ้ยกล่องอะไรเนี่ย โอ้เอาเข้าบ้านก่อนเอาเข้าบ้านก่อนเร็วออมเล็ตช่วยยกเข้าบ้านหน่อยเร็ว ไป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 เอาเข้าบ้านเร็ว ช่วยกันยกช่วยกันยก ยกเข้ามาเร็วยกเข้ามาเร็วเออยกเข้ามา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 โอ้โห สวัสดีครับ อันนี้คือกล่องเซอร์ไพรส์ขนมจากเมืองนอกนะครับเรามาดูว่าขนมต่างประเทศจะเป็นยังไงนะมีคนส่งมาให้ ออมเล็ตนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราแกะมาดูนะว่ากล่องเซอร์ไพรส์มีอะไรบ้างนะ กล่องสุ่มขนมนะครับเดี๋ยวแกะดูแกะดูโอ้ยอย่าอยู่ใกล้นะระวังโดนมีดนะน้องเชเบตระวังโดนมีดนะ เฮ้แม่ว่าเปิดแล้วนะเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดเอ็มถ่ายด้วยเปิดดูสิ อุ้ยโอ้โหโอ้โหกล่องเซอร์ไพรส์อย่าเพิ่ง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 เปิดอย่าเพิ่งเปิดครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูพร้อมกันนะมีอะไรบ้าง โอ้ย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 โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนมเพียบเลยอะโอ้โหอันนี้อะไรอะ อันนี้ขนมปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห มีไอติม ฮังเก้นแดดด้วยอะ อุ้ยอันนี้อุ้ยโอ้ขนมโอนตินอะไรไม่รู้อะไม่ค่อยคุ้นเลยนะครับ โอ้โหขนมช็อกโกแลตอะไรก็ไม่รู้โอ้โหเพียบเลย โอ้กล่องสุ่มอันนี้ได้ขนมเยอะมากเลยอะแม่โอ้อันนี้ขนมเป็น potato ก็มีอุ้ย มาม่าเกาหลีของเด็กก็มี อุ้ย มีอะไรอีก โอ้ข้าวโอ๊ตอีกแล้วข้าวโอ๊ตธัญพืช
อุ้ยเยลลี่ลูกตา
อุ้ย โอ้โหอันนี้ลูกอมนม
อุ้ยเยลลี่ลูกตา
เฮ้ย มันใช่เยลลี่ลูกตาเหรอ ไม่ใช่เยลลี่ลูกตาอันนี้เป็นมัสเมโล่มันไม่อันตราย เดี๋ยวเรามาแกะรีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่ามีอะไรอีกไหม โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยแอลมอนด์เผ็ดแน่เลย
แล้วก็อันนี้
อันนี้เป็นเยลลี่น่ากินมากเลยแม่โอ้
ตาบา
โอ้อันนี้อะไรเนี่ยเป็นแถบๆเลยเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นขนมมาม่าแน่เลยเนี่ยโอ้โหขนมมาม่า อุ้ยป๊อกกี้ขาหลุดแล้วอ่ะแม่โอ้ป๊อกกี้สีขาวอันนั้นอะไรอ่ะแม่โอ้ อันนี้คือชิมกุ้งนะครับชิมคือกุ้งกุ้งอะไรไม่รู้กุ้งเผ็ดอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โห อุ้ยมีนูเทลล่าด้วยช็อกโกแลตอีกแล้ว แล้วอันนี้ก็คือโอ้โหอันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตลาวาเลยนะเป็นเหมือนคล้ายๆโหอันนี้ช็อกโกแลตดำ dark มากอุ้ยอันนี้เป็นกล่องเลยนะเป็นกล่องแครกเกอร์ใหญ่มากเลยนะโอ้ อุ้ยยังไม่หมดอีกอ่ะ
ซองอีกด้วย
อุ้ยอันนี้เป็นบลูเบอร์รี่เป็นเยลลี่บลูเบอร์รี่นะครับอุ้ยอันนี้โอ้ยหักหมดเลยอะป๊อกกี้อย่างดีเลยหักไปแล้วอันนี้ก็ป๊อกกี้เคลือบช็อกโกแลตแล้วนะครับหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำชาลิ้นจี่ด้วยนะ อ่ะ เรามาลองหนึ่งอย่างให้เพื่อนๆก่อนแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นเราจะมาแกะให้รีวิวให้ออมเล็ตกินอ่ะลองแกะมัชเมลโล่ให้กินหน่อยสิ เชเบตจะกล้ากินมัชเมลโล่หรือเปล่านะไปดูพี่ออมเล็ตกินมัชเมลโล่ดิอุ้ยไหมมัชเมลโล่เยลลี่ลูกตาเหรอ อันนี้ไม่ใช่เยลลี่นะครับอันนี้เป็นมัชเมลโล่นะซึ่งน่าจะปลอดภัยกว่าเยลลี่มากเลยนะดูดูก่อนขอดูถุงหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่โอ้มันเป็นสีสี น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไหนใส่ดิ ใส่ตาดิอุ้ย อ่ะเชเบตกิน เชเบตกิน <laughs> ลองลองดูมีไส้ข้างในหรือเปล่าลองดูเป็นมัชเมลโล่นะครับเพื่อนๆ อุ้ยมีไส้ข้างในด้วยอ่ะ นี่เป็นไส้สตรอเบอรี่ลองกินสิ อร่อยไหมอ่ะ อร่อยหรือเปล่ามันเป็นมัชเมลโล่นะเพื่อนๆคงรู้จักมัชเมลโล่นะครับนี่ แล้วก็เป็นสีเอาไหมเอาอันนี้อันนี้ตาสีฟ้าสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวพ่อเอ็มลองแกะดูดีกว่า นี่พ่อเอ็มแกะมาแล้วตาสีฟ้าให้น้องเชเบตดีกว่าอ่ะน้องเชเบตเอาใส่ตาสิลูกเอาใส่อย่างนี้ใส่เล่นๆได้ลูกอ่ะถือไม่เป็นไรใส่เล่นๆได้อ่ะถือ น้องถือแล้วอ่ะดูพี่ออมเล็ตตาสีฟ้านะ โอ้ยนี่นะครับนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะซึ่งมันคือมัชเมลโล่นะอ่ะทุกคนขอบคุณแม่อูพร้อมกันขอบคุณครับอ่ะแม่อูลองชิมให้เด็กๆได้ไหม <laughs> อ่ะเชเบตน้องให้น้องเชเบตถือหน่อยเมื่อไหร่น้องเชเบตจะเลิกกลัวเยลลี่ลูกตาก็ไม่รู้นะครับอ่ะคนนี้ไม่กลัวกินใหญ่เลยสีฟ้าดูไส้สิ ไส้สีอะไร ไส้สีแดงเหมือนกันเลยนะเปรี้ยวๆไหมไส้ อร่อยนะครับนี่ เห็นไหมดูดิมันเจ๋งมากเลยอ่ะ คือมันมันเป็นมัชเมลโล่ใช่ไหมแม่อุ๊มันน่าจะปลอดภัยกว่าเยลลี่เหนียวๆของจีนเนาะใช่ถ้าเลือกกินก็กินของแท้หรือว่ากินเป็นพวกมัชเมลโล่ก็ดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปแกะ ขนมเซอร์ไพรส์อันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมที่เหลือให้พร้อมๆกันนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็กด ไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย เยลลี่กลบไปมาร์ชเมลโล่ลูกตามาแล้ว น้องๆครับจะกินขนมอะไรควรให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูก่อนนะครับแล้วก่อนจะกินขนมอย่าลืมทานข้าวทานนมกินอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย